สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพับจรวดที่ร่อนเร็วไกลแล้วก็พุ่งแรงนะครับ ก็จะใช้แค่กระดาษ A4 แผ่นเดียวเท่านั้นนะครับ ก็วิธีพับก็พับง่ายๆนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ ขั้นแรกเนี่ยเราก็จะพับครึ่งของกระดาษ A4 นะครับ กะให้ตรงกะให้เท่ากันแล้วก็รีด ใช้นิ้วโป้งรีดนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการกางออกแล้วก็พับสามเหลี่ยมลงมาอีกครึ่งหนึ่งของกึ่งกลางที่เราพับไว้เมื่อกี้นะครับ ทำทั้งสองฝั่ง พับเข้าหากัน เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะพับลงมาอีกหนึ่งทบนะครับ พับเป็นสามเหลี่ยม พับมาตรงกึ่งกลางเหมือนเดิม ทำทั้งสองข้าง พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะทำการเอาปลายข้างบนนะครับ ลงมาชนกับ ขอบข้างล่าง ชนแบบนี้เลยครับ แล้วก็รีด แล้วก็รีดตรงที่มันพองขึ้นมาทั้งสองฝั่ง พอเสร็จแล้วเราก็จะพลิกกลับด้านแล้วก็ พับเป็นสามเหลี่ยมครึ่งตรงขีดเหมือนเดิมนะครับ ทำทั้งสองข้าง มันก็จะรีดยากนิดนึงนะเพราะว่ามันหลายทบแล้วครับ กระดาษก็จะเริ่มแข็งขึ้นเรื่อยๆ จากนั้นก็กลับด้านนะครับแล้วก็นำพับสามเหลี่ยมเนี่ยขึ้นไปข้างบน จากนั้นก็พลิกกลับด้านมาแล้วก็เอาปลายด้าน ข้างบนเนี่ยที่เราพับไปเมื่อกี้แล้วก็พับลงมาให้ชนกับมุมข้างล่างตรง ที่มันกากบาทกัน กระดาษค่อนข้างแข็งนะครับก็ จะพับยากนิดนึง จากนั้นเนี่ยเราก็พับทั้งสองข้าง เข้าหากัน เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะทำการวัดประมาณ1เซนนะครับ ใช้ไม้บรรทัดวัด1เซน จากนั้นเราก็จะพับลงมา อีกข้างหนึ่งก็พับให้เท่ากัน แล้วก็บีบหัวให้แน่น บีบให้แรงนะครับ หลังจากนั้นก็วัด ฝั่งของปีกเนี่ยประมาณเซนครึ่งครับ1เซนครึ่ง แล้วก็ทำการพับขึ้นมา ก็ทำทั้งสองข้าง จากนั้นเสร็จแล้วก็กางออกครับก็จะได้ จรวดที่พุ่งเร็วแล้วก็ร่อนแรงนะครับ ก็สามารถนำไปเล่นกับเพื่อนๆได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ